วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับผมกติกาเบเบดลีกวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการฟาวนะครับ จะมีการฟาวเดี่ยวและก็ฟาวร่วม ซึ่งมันแตกต่างกันยังไง หลักๆที่จะเจอในฟาวร่วมที่จะเจอส่วนมากครับประมาณอย่างสองอย่าง ฟาวร่วมคือ air hit air hit คืออะไร คือต่างคนต่าง shoot ครับผม three two one go เบเบดชนกลางอากาศครับผมเขาเรียกว่า air hit ชนพร้อมกันทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา อันเนี้ยคือฟาวร่วมครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร ใช้เบเบดลูกเดิม shoot ใหม่ครับผม three two one go shoot ปึ้ง air hit ชนกันสองครั้ง ในเนี้ยคือฟาวสองครั้ง เปลี่ยนเบเบดลูกใหม่ครับผมเป็นลำดับถัดไป และอีกกรณีนึงนะผม มา shoot ใกล้ตัดสินผลแพ้ชนะแล้ว หยุดหมุนพร้อมกัน อันเนี้ยคือหยุดหมุนพร้อมกันอ่ะใช้เบเบดลูกเดิมครับผม แล้วก็ครั้งที่สองหยุดหมุนพร้อมกัน อันเนี้ยเหมือนกรณีคล้ายๆฟาวร่วมหยุดหมุนพร้อมกันเปลี่ยนเบเบดลูกใหม่ครับผม ส่วนฟาวเดี่ยวฟาวเดี่ยวคืออะไร ฟาวเดี่ยวคือ เราไปชนมือเขาผม ครั้งที่หนึ่งคือกรรมการตักเตือนผู้เล่นทักท้วงนะครับ ครั้งที่สองอีกรอบเราไปโดนปุ๊บกรรมการตักเตือนอีกแล้วโดนปรับคะแนนจะเสีย1คะแนนครับผม แล้วก็จะใช้เบเบดลูกเดิมครับผมจำง่ายๆครับผม ถ้าฟาวร่วมเปลี่ยนเบเบดแต่ฟาวเดี่ยวใช้เบเบดลูกเดิมจะมีประมาณนี้ แล้วในการ challenge นะครับ ให้ challenge ภายใน 5 วินาทีแรกนะครับ ให้ผู้แข่งขันเท่านั้นที่มีสิทธิ์ challenge ได้นะครับ เช่นประมาณ 5 วินาทีแรกเอ้ยเรารู้สึกว่ามัน air hit หรือว่ามันฟาวเดี๋ยวเพิ่งไปจับลูก ให้มันดูจบการแข่งขันก่อน พอจบการแข่งขันอ่ะเราค่อยมาดูกันถ้า challenge แล้วนะครับปึ๊บถ้าเป็นผลอย่างนั้นก็โอเค0-0คะแนนนับใหม่ แต่ถ้าเป็นผลไม่ได้ challenge ก็นับตามคะแนนที่ Spin Finish Over Finish Extreme Finish ตามลำดับถัดไป ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเกี่ยวกับกติกาเบเบลีกสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้ครับ